สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่การสำรวจชีวิตสัตว์ป่าและธรรมชาติที่น่าทึ่งกันอีกครั้งนะคะ ในรายการมหัศจรรย์สัตว์โลกชุด Green Planet ค่ะ
คุณผู้ชมครับ เวลานั้นไม่เคยหยุดนิ่งนะครับสำหรับสรรพสัตว์ที่ใช้ชีวิตบริเวณแอ่งภูเขาไฟครับ
ใช่แล้วค่ะ มีความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นได้ตลอดเวลาเลยนะคะ บางช่วงเวลาเนี่ยสัตว์บางชนิดก็มีจำนวนลดลงเพราะผู้ลักลอบล่าสัตว์ค่ะ แต่เมื่อมีการประกาศคุ้มครองขึ้นนะคะ สัตว์ป่าก็มีจำนวนเพิ่มขึ้นอีกครั้ง
ถูกต้องแล้วครับ ติดตามชมเรื่องราวของวันนี้ให้ดีนะครับ และสำหรับคำถามประจำวันนี้เราสองคนขอถามทุกท่านว่า ควายป่านั้นสามารถเป็นฝ่ายล่าสิงโตได้จริงหรือไม่ครับ
ระหว่างข้อ 1 จริง
หรือข้อ 2 ไม่จริง
ถ้าคุณผู้ชมทราบคำตอบแล้วรีบโทรมาตอบหลังจบรายการที่เบอร์ 0853223795 นะคะ ผู้ที่ตอบถูกเป็นสายแรกจะได้รับรางวัลสารคดีชุดพิเศษระดับโลก 1 ชุดค่ะ
ผู้ที่ตอบถูกเป็นสายที่ 2 จะได้รับบัตร MK VIP Card พร้อมบัตรรับประทานอาหารมูลค่า 200 บาทจากทาง MK ครับ
ผู้ที่ตอบถูกเป็นสายที่ 3 จะได้รับเสื้อยืดร่วมอนุรักษ์สัตว์โลก 1 ตัวค่ะ
และผู้ที่ตอบถูกเป็นสายที่ 4 นั้นจะได้รับชุดกิฟต์เซตจากผลิตภัณฑ์ Systema ครับ
ช่วงนี้พักกันสักครู่ช่วงหน้ากลับมาชมสารคดีชุด Green Planet ค่ะ
ครับ
แม้จะไม่ใช่คู่ต่อสู้ที่ทัดเทียมกับสิงโต แต่หมานายก็ถือคติด้านได้อายอด มันไม่มีทางเลือก มันต้องเสี่ยงตายเพื่อลูกน้อย ลูกของมันเล็กเกินกว่าจะย่างกลายเข้าไปสู่เขตแดนอันตราย พวกมันถูกทิ้งให้เล่นอยู่บ้านตามลำพัง แม่กลับมาแล้ว แทนที่มันจะพาลูกๆไปที่ซากเหยื่อ มันจะนำเหยื่อมาให้ลูก โดยใส่มาในกระเพาะ หมาในนั้นต่างจากสิงโตและไฮยีน่า มันใช้วิธีสำรอกเนื้อออกมาให้ลูก วิธีนี้ปลอดภัยที่สุดแล้ว ในการนำอาหารมาที่โพรง แต่บรรดาสัตว์กินเนื้อผู้หิวโหยทั้งหลาย ใครได้กินเนื้อมากที่สุด ในแอฟริกาตะวันออกส่วนใหญ่ไม่ใช่หมาในสิงโตหรือไฮยีน่า แต่เป็นนก แร้งร่อนถลาในสายลม ปกติแล้วสัตว์กินซากพวกนี้กินเนื้อได้มากกว่าเนื้อที่สัตว์ต่างๆกินรวมกัน แต่ไม่ใช่สำหรับแอ่งภูเขาไฟ ที่นี่มีสัตว์กินเนื้อมากมาย จึงไม่มีอะไรหลงเหลือมากนักเมื่อแร้งมาถึง ชีวิตในงอรงกอโร่ดูเหมือนเป็นเรื่องความขัดแย้งในหมู่นักล่า รุ่งสาง พบการพบปะอันตึงเครียด คู่แข่งรุ่นยาวตัวหนึ่งถูกกำจัด เหลืออีก 499 ตัว นอกจากเพื่อนบ้านจอมก่อกวนแล้ว สิงโตแห่งแอ่งภูเขาไฟก็ดูจะมีชีวิตที่แสนสุข แต่ในปี 1962 เกิดโรคระบาดจากแมลงวันในกลุ่มสิงโต พวกมันจะมีแผลเปื่อยไปทั้งตัวและอ่อนแอเกินกว่าจะล่าเหยื่อได้ สิงโตลดลงเหลือเพียง9ตัวเท่านั้น การผสมพันธุ์ในสายเลือดเดียวกันทำให้สิงโตไม่แข็งแรงและอ่อนแอต่อโรค หากเกิดโรคระบาดอีกครั้งพวกมันอาจจะตายจนหมด สิงโตต้องรับมือกับสิ่งอื่นนอกเหนือจากโรคระบาดและโรคภัยไข้เจ็บ ไม่นานมานี้พวกมันได้ลดจำนวนอีกครั้งเมื่อปะทะกับฝูงสัตว์ที่เหนือความคาดหมาย การที่สิงโตลดจำนวนลงอาจจะเกิดมาจากสัตว์กินพืชพวกนี้ มันได้ชื่อว่าเป็นสัตว์อันตรายที่สุดในแอฟริกา แม้แต่สิงโตก็ยังต้องระวัง กองทัพอาหารติดกีบ ควายป่ากำลังจะล่าสิงโต การที่ควายป่าเพิ่มมากขึ้นหมายถึงสิงโตลดลงจริงหรือไม่ อาจจะเป็นได้ ควายป่าดุร้ายอันตราย พวกมันทั้งรังควานสิงโตล่าได้ยากและยังสามารถฆ่าลูกสิงโตหรือแม้แต่สิงโตเต็มวัย เวลาไม่เคยหยุดนิ่งสำหรับสรรพสัตว์ในแอ่งภูเขาไฟ ชะตาของพวกมันมีขึ้นมีลง ก่อนหน้านี้แรดลดจำนวนลงมากด้วยฝีมือของพวกลักลอบล่าสัตว์ ปัจจุบันนี้พวกมันได้รับการคุ้มครองมากขึ้น จึงเพิ่มจำนวนอีกครั้ง มีการนำแรดสีดำจากแอฟริกาใต้เข้ามาปล่อย วิธีนี้นอกจากจะช่วยเพิ่มจำนวน ยังเป็นอีกทางหนึ่งในการหลีกเลี่ยงปัญหาการผสมพันธุ์ในสายเลือดเดียวกัน อย่างที่เคยเกิดขึ้นกับสิงโต เช่นเดียวกับควายป่าแรดกำลังกลับคืนสู่แอ่งภูเขาไฟแล้ว โชคชะตาขึ้นขึ้นลงลงของสัตว์ต่างๆเป็นเรื่องปกติ เมื่อสัตว์ชนิดหนึ่งลดลง สัตว์อีกชนิดหนึ่งย่อมจะเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว ตอนนี้ชีวิตของแรดและควายป่าเป็นไปด้วยดีแล้วใครจะเป็นรายต่อไปวิเดบิสหรือม้าลาย ดูเหมือนสิงโตจะอับโชคเสียแล้ว ถึงแม้โชคชะตาของสิงโตจะพลิกผันไม่นานมานี้ แต่เมื่อปีที่แล้วสมาชิกของสิงโตก็เริ่มจะเพิ่มจำนวนขึ้นอีกครั้ง อนาคตของสิงโตจะเป็นอย่างไรต่อไป อาจกล่าวได้ว่าปล่องภูเขาไฟงอรองโกโรไม่ใช่สวงสวรรค์หรือที่กักกัน แต่เป็นดินแดนแห่งโอกาส ไม่ใช่ที่ที่ดีที่สุดหรือที่ที่ปลอดภัยที่สุดแต่เป็นโลกแห่งการเสี่ยงและการเดิมพันสูงค่า ที่ซึ่งอาจจะมีอันตรายมากมาย แต่ผลตอบแทนก็สูงค่าเช่นกัน ภูเขาซึ่งยืนหยัดมาตราบนานเท่านาน จู่ๆกลับถล่มลงอย่างฉับพลัน พื้นแผ่นดินไม่ควรจะเป็นแบบนี้เลยว่าไหมครับ ทว่าเหตุการณ์ดินถล่มในแต่ละปีก็ฆ่าชีวิตผู้คนและสร้างความเสียหายหนักกว่าภัยพิบัติอื่นๆรวมกันซะอีก บ่อยครั้งที่มันเกิดขึ้นแบบฉับพลันและผลลัพธ์ก็คือความวินาศสุดสะพรึงครับ
เวลาที่ดินมหาศาลถล่มโครมลงมาทีเดียว มันน่ากลัวมากครับ ความเร็วมาตั้ง 75-80 ไมล์ต่อชั่วโมง คุณวิ่งหนีไม่ทันหรอก
เสียงมันดังมากเลยค่ะ เสียงดังสนั่นหวั่นไหวน่ากลัวมากๆ แล้วกำแพงสีดำก็ไหลถล่มลงมา
จู่ๆแผ่นดินทั้งผืนเลื่อนถล่มลงมาได้อย่างไร จะมีหนทางพยากรณ์ได้ไหมว่าภูเขาลูกไหนจะเกิดดินถล่ม เรามักจะประเมินพลังธรรมชาติต่ำเกินไปหน่อยครับ และยิ่งผู้คนขยายตัวเข้าไปในพื้นที่ที่เสี่ยงทางธรณีวิทยา ความเสี่ยงต่อภัยดินถล่มก็มากขึ้นเป็นเงาตามตัวไปด้วย
คนเราความจำสั้นครับ ไม่รู้สิครับ มันสั้นมากอะผมแน่ใจว่าอีกเดี๋ยวก็จะมีคนมาสร้างบ้านตรงนั้นอีก แน่ใจได้เลยว่าจะต้องมีคนมาดูแล้วก็คิดว่าโอ้ที่ดินชายน้ำแปลงนี้สวยมากเหมาะจะสร้างบ้านจริงๆ
ดินถล่มครั้งนี้เป็นชนิดที่เรียกว่าตะกอนไหลถล่ม ซึ่งเกิดขึ้นอย่างฉับพลัน และเคลื่อนตัวเร็วมากถึง100 ไมล์ต่อชั่วโมงครับ การที่เราจะบันทึกภาพเอาไว้ได้จึงไม่ใช่ของง่ายเลย
ขนาดใหญ่มากเลยอะ ผมต้องเก็บภาพจังหวะนี้เอาไว้แล้ว จุดตั้งกล้องตรงนี้มันไม่ปลอดภัย เดี๋ยวจะต้องตัดไปกล้องตัวอื่นแล้วเอาละ กล้องสองเตรียมเก็บภาพ กล้องสองเตรียมเก็บภาพมันมาถึงแล้ว สังเกตสิ ภาพจากกล้องตัวนี้มันสั่นหน่อยๆแล้วอ่ะ โอ้รุนแรงมากเลย
ดินถล่มอาจเป็นได้ทั้งโคลนที่ไหลถล่มเชี่ยวกราก หรือผืนดินที่เลื่อนไหลแค่ปีละไม่กี่เซนติเมตร แต่ไม่ว่าจะช้าหรือเร็ว ล้วนมีแรงโน้มถ่วงเป็นปัจจัยหลักครับ
ในทางธรณีวิทยา ทุกอย่างคือพลังที่ต้านทานกันอยู่ มันมีพลังที่เกิดจากความร้อน ซึ่งทำให้สิ่งต่างๆลอยขึ้นแล้วความร้อนทำให้หินเคลื่อนตัวอยู่ใต้ดินลึกลงไปในปล่องใต้พิภพ แล้วทำให้มันลอยขึ้นมากแต่แรงโน้มถ่วงก็คอยแต่จะฉุดดึงสิ่งต่างๆลงไป ดังนั้นเมื่อใดก็ตามที่มีอะไรถูกยกสูงขึ้นก็จะมีแรงโน้มถ่วงนี่แหละครับคอยดึงกลับลงมา สุดท้ายทุกอย่างก็ต้องเผชิญแรงโน้มถ่วง มันคือสิ่งที่ต้องเกิดขึ้นแน่นอนตลอดเวลาทุกที่ทุกแห่ง ไม่มีทางเลี่ยงเลยครับ
เรามักจะไม่ค่อยใส่ใจแรงโน้มถ่วง และคาดหวังให้ผืนดินหยุดนิ่งอยู่กับที่นะครับ แต่บางครั้งมันก็ไม่เป็นเช่นนั้น
ส่วนฟุตบาทนี้เริ่มโก่งแล้วก็แตกได้ราว 5-6 ปีแล้วซึ่งผมก็บอกว่าไม่เป็นไรเรื่องเล็กน้อยไม่ต้องไปกังวลอะไรมากมาย ผมต้องทำขอบประตูใหม่เพราะว่าวงกบประตูมันฉีกแยกไปอีกทางหนึ่งดูสิครับทุกอย่างแยกทางออกมาตั้งแต่ตรงนี้เลย ที่สระน้ำก็มีรอยแยกนี่ไงเห็นไหมครับ แล้วก็ ถ้าจำไม่ผิดผมว่าต้นปาล์มนั่นมันเลื่อนไปข้างหน้าเรื่อยๆผมก็ไม่รู้ว่าทำไมแต่เมื่อก่อนมันอยู่ถอยหลังไปอีกไกลเลยครับ
ในย่านวิสตารอยัลที่แคลิฟอร์เนียใต้ ชาวบ้านต้องต่อสู้กับเวลาและแรงโน้มถ่วง มีคำเตือนให้พวกเขาอพยพ เพราะนักธรณีวิทยากล่าวว่าเนินเขาด้านหลังหมู่บ้านอาจจะถล่มลงมาเมื่อไหร่ก็ได้ครับ
ฉันเห็นเนินเขาข้างนอกมันเคลื่อนใกล้เข้ามาเรื่อยๆเลยอะค่ะ ฉันไม่รู้ว่าคืนไหนที่เราตื่นขึ้นมาเจอทุกอย่างจมลงไปหรือว่ามันจะไหลไปแบบนั้น ฉันตกใจมาก
พวกเรานอนไม่หลับกันมา2-3 อาทิตย์แล้วครับ ตั้งแต่เขาบอกว่าเราควรรีบอพยพในเร็ววัน เมื่ออาทิตย์ที่แล้วลูกสาวผมก็ฝันร้ายว่าบ้านมันพังลงมาครับ
มีดินหนา100 ฟุต ที่พร้อมจะถล่มใส่บ้านหลังนี้ แล้วมันก็จะกลบฝังบ้านนี้อยู่ใต้ดินลึก30 ฟุตทันทีครับ ถ้ามันถล่มลงมา
รวมพลังรักโลกกับปตท.ตอนหน้ายังมีเรื่องราวที่น่าสนใจมาฝากกัน คุณผู้ชมห้ามพลาดนะคะ
ส่วนช่วงนี้ครับเรามาเฉลยคำถามที่ถามทุกท่านไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับว่าข้อใดคือเรื่องจริงระหว่างไฮยีน่ากับสิงโตครับ
และคำตอบคือเป็นศัตรูกัน ยินดีด้วยกับผู้ที่ตอบถูก4สายแรกค่ะ
และคุณผู้ชมทุกท่านอย่าลืมนะครับสามารถติดตามชมตัวอย่างรายการมหัศจรรย์สัตว์โลกชุด Green Planet ครับง่ายมากเลยครับเพียงคลิกไปที่ www.facebook.com/greenplanetfamily ครับ
ส่วนตอนนี้เราสองคนต้องลาไปก่อน กลับมาพบกันใหม่ครั้งหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คำถามคุณคิดว่าประเทศไทยประสบปัญหาอุทกภัย เพราะเหตุผลใด ผ่านทาง www.facebook.com/pttglobalwarming คำตอบที่ทางคณะกรรมการประทับใจมากที่สุดหนึ่งท่านจะได้รับ iPhone 5 จำนวน 1 รางวัล รวมมูลค่าทั้งสิ้น 25,000 บาท ตั้งแต่วันนี้ถึง 28 ธันวาคม 2555 สนับสนุนโดยกลุ่มปตท.พลังที่ยั่งยืนเพื่อไทย
บ่อยครั้งเป็นการถล่มอย่างรุนแรงและฉับพลันเต็บ โดยเฉพาะถ้าเป็นดินที่อัดเอาไว้หลวมๆดินก็จะทลายลงเร็วมาก และไหลถล่มอย่างรวดเร็ว มันเร็วจนน่าตกตะลึง
อะไรทำให้ลิงตัวนี้ต่างจากลิงบ้านธรรมดาธรรมดา ติดตามปัญญาและพรสวรรค์ที่นำไปต่อยอดจากลิงที่ช่วยแบ่งเบาภาระงานสวน สู่เจ้าของเวทีตัวจริงที่คอยเรียกเสียงหัวเราะจากผู้ชม สุดยอดของการผสานศาสตร์และศิลป์ในการฝึกฝนลิง จนมีความสามารถชั้นสูง ในรายการมหัศจรรย์สัตว์โลก Green Planet Friday Special ตอนลิงกังพระเอก 19 ตุลาคม เวลา 17:30 น.ทางโมเดิร์นไนน์ทีวี โมเดิร์นไนน์พาคุณพบกับทุกแง่มุมมองชีวิตของชีตาเจ้าแห่งความเร็วที่ไม่มีใครเทียบ การใช้กลยุทธ์เพื่อเอาชนะสัตว์อื่นๆ วิธีแก้ปัญหาและทักษะชั้นเลิศที่ช่วยให้พวกมันอยู่รอดปลอดภัย ชีวิตชีตาในรายการมหัศจรรย์สัตว์โลก Green Planet เวลา 17:30 น.ทางโมเดิร์นไนน์ทีวี